ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เราจะมาเสิร์ฟความบันเทิงพร้อมกันทั่วประเทศและต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของน้องซีพฤกษ์หลายๆคนบอกว่าคิดถึงแล้วอยากจะให้นะเล็กซี่มาขยี้เรื่องนี้เราจะมาขยี้เรื่องนี้และเราเนี่ยรวบรวมภาพความประทับใจนะคุณผู้ชมส่งต่อความฟินจากงานค่ะ ZEE U AROUND THE WORLD ของน้องซีพฤกษ์ค่ะเป็น Meet and Greet ออนไลน์นั่นเองและหลายๆคนบอกว่าฉันรักเขาฉันชื่นชอบเขาเหมือนกันฉันอยากเจอเขาเหมือนกันฉันเนี่ยอยากจะไปกอดเขาเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างหลายๆคนเนี่ยพูดมานะคุณผู้ชมเล็กซี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบน้องซีพฤกษ์อย่างมากเพราะอะไรเพราะความน่ารักสดใสของน้องนี่แหละเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมหลายๆคนถึงชื่นชอบน้องซีพฤกษ์พานิชชายหนุ่มคนนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าใครเคยดูรายการนะดูมันดิอ่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าความสดใสความน่ารักความเป็นตัวตนความเป็นตัวเองของน้องซีพฤกษ์เนี่ยทำให้หญิงสาวหลายๆคนชายหนุ่มหลายๆคนและอีกหลายๆคนชื่นชอบแล้วเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี รวมไปถึงค่ะน้องเนี่ยเคยฝากฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงไว้นะคุณผู้ชมค่ะละครเออซีรีส์หนึ่งเรื่องที่หลายๆคนยังตาตึงและซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมไปนะน้องเนี่ยไปนั่งอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคนโดยเฉพาะสาววายนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Why Are You the Series พ่อรักใช่เปล่าอ่าใครได้เคยดูเรื่องนี้แล้วยกมือหน่อยสิอยากจะดูค่ะว่าชื่นชอบบทบาทของใครและคุณรักดารานักแสดงคนไหนในเรื่อง Why Are You the Series นี้เล็กซี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนชอบทุกคนเลยเหมารวมได้ปะ อ่ะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องซีพฤกษ์เนี่ยนะเขาก็จัดงานอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเราเอาภาพความประทับใจมาฝากรวมไปถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันเหมือนจะดูไกลไปใช่ไหมคุณผู้ชมอีกเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นเองเราก็อาจจะได้ดูแล้วกับซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อตอนนี้ปล่อย teaser มาแล้วปล่อยซีรีส์ตัวอย่างมาเรียบร้อยแล้วคาดว่าต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อรับบทนะการแสดงเนี่ยก็คือน้องซีพฤกษ์เนี่ยรับบทนำนะรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะช่องทางการรับชมของเราค่ะนั่นก็คือ วี ที วี หลายๆคนถามว่าพี่เล็กซี่ แล้วหนูเนี่ยจะเข้าไปส่งกำลังใจน้องได้อย่างไร ง่ายๆเลยคุณผู้ชมลอง search อินสตาแกรมของน้องซีพฤกษ์ดูนะ search ง่ายๆเลย Z E E P เด้งมาแล้วนี่ละเด้งมาแล้วรวมไปถึงค่ะความน่ารักของน้อง น้องเนี่ยจะเขาเรียกว่าโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมทำให้ทุกคนได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้อง รวมไปถึงค่ะเข้าไปดูได้ที่ดูมันดิก็ได้นะ นี่คุณผู้ชมความน่ารักของดารานักแสดงหลายๆคน เราเนี่ยหยิบยกมา และเราขยี้มาให้กับผู้ชมเนี่ยได้รับชมรับทราบกัน คุณอยากจะให้เล็กซี่ขยี้เรื่องราวของใคร คุณอยากให้เล็กซี่ไปคุยแคะแกะเกาเรื่องราวของใครสามารถส่งข้อความมาบอกเราได้ ผ่านหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook ในส่วนของ YouTube ในส่วนของ TikTok ส่งข้อความมาได้เลยนะ ที่ Direct Message ก็ได้ หรือว่าส่งข้อความใต้คลิปนี้ก็ได้นะ ทาง Maya Hot News ค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึง Facebook Fanpage นะ ก็ search ไปได้เลยที่มายาไลฟ์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รวมไปถึงดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาน้องซีพฤกษ์ก่อนละค่ะ